ไม่มีอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็น
มันคุ้นมากเลยกูไม่รู้อ่ะ
มันก็คือดมอะไรไม่ได้ไปเลย
จมูกเป็นอะไรอ่ะ
เหม็นเหม็นมากนี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรเลย
เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลยถามทาง ไลน์ Official ของเราค่ะว่าอยากให้คริสกับพลอยเนี่ยซึ่ง
ทำกิจกรรมอะไร
เออ
challenge อะไร
ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างมากบางอันก็คือทำจริงไม่ได้นะคะยูไม่ต้องเขียนมา อันนี้คือเป็นหนึ่งอันที่ทำจริงได้ให้ดมอาหารให้ทีมงานจัดแล้วให้พี่คริสกับพี่พลอยทายคนที่เป็นคนออกไอเดียนี้คือน้องพีม P E M E น้องจะได้รางวัลไปนะคะคือเสื้อยืด HorwangSisters สองตัวแต่พี่ตาวบอกว่าไม่ต้องไลน์ไปบอกเขาถ้าเขาเป็นแฟนรายการเราจริงๆเขาจะดู episode นี้แล้วเขาจะทักเรามาเองว่าหนูได้เสื้อสองตัวค่ะ
ว้าวนะ
ว้าวนะ พี่มีคำถามค่ะไม่มีอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ค่ะ ก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็น
ได้หมด
โอ้ยไปเถอะเร็วๆพร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมนะคะอันแรกนะคะ ดูก่อนนะคะคุณคิดก่อนนะคะ
ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดี ไม่ได้กินอะไรเลย ไปจากจมูกยังนะ
ไปแล้วไปแล้ว
คอยที
ฮะ
วิฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
แป๊บนึง
ฉันรู้แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยต้องกินกับทุกมื้อ
มันก้ำกึ่งมันคุ้นเหลือเกิน
อันนี้มันคุ้นมาก
หนึ่งสองสาม
กิมจิ
พลอยกิมจิ
พี่คริสกูพูดก่อนไง
ถูกต้องค่ะ
เออไม่จริงอยู่ไม่กินทุกมื้อนี่หลอกดาว
อืม อันเนี้ยสำหรับคนสวยสำหรับคนสวยมากๆ
อ่ะเอาเลย
หนึ่งสองสามน้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้ม
ผิดทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่น้ำส้มหรอ
คืออะไรโยสุเหรอ
มันคือแค่ส้มธรรมดาค่ะ
อ๋อตัวส้มเลยไม่ใช่น้ำส้ม
ไม่ใช่น้ำ
เฮ้ย
ขออีกทีขออีกที
มันยากนะเนี้ยขออีกทีขออีกที อยู่ที่ใครเนี่ย
มันคุ้นเหลือเกิน มันเป็นสิ่งที่ดิฉันกินบ่อย
ฉันว่ามันเป็นแบบว่าไปทำกรรมวิธีบางอย่าง
หนึ่งสองสาม
หมูย่างหมูย่าง
ลาบ ฉันว่าลาบอ่ะมันคุ้นมากเลยกูไม่รู้อ่ะไอ้ยังไม่รู้อ่ะ
หอย
ไม่หอยหมูหมูอะไรวะมันติดเค็มอ่ะ
ต้องมีน้ำดำๆด้วยอ่ะเหมือนแบบเหมือนซุปหน่อไม้ผสมกับคอหมูย่าง
ไม่ใช
ยอ่มแพ้ไหมคะ
ยอมยอม
ยำแพ้
อ่ะ
อ๋อแหนมกูว่าแล้วมันคุ้นๆกลิ่นทำแม่งทำแม่ง
อะไรอ่ะแหนม
อุ้ย
นึกชื่อไม่ออกหนึ่งสองสาม
ขนุน
ละกำ
ขนุนค่ะ
คนที่ตอบถูกคือ
กูค่ะ มันคือผีขนุนค่ะ มันน่ามันโหนกค่ะ
ยากจังเลยไม่ยากแม่ ต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะง่าย
ง่ายเหรอวะ
มันยัง
กูไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคลองดู
หนึ่งสองสาม
หอมแดง
ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผักขออีกที
ไอ้หอมแดงๆ อ่ะ
อ่ะขออีกที
ขอดมอีกที
ขออีกที
อะไรวะเออแต่มันก็เป็นผักได้นะเหมือนประเภทผักชีแต่ไม่ใช่ผักชีอ่ะอีผักชีฝรั่งอ่ะ
แกงหอมอ่ะไม่รู้ว่าโซนนั้นนะต้องมีอะไรที่มันผสมอยู่ในนั้นน่ะ
ฉัน แต่ว่าแบบเพ คล้ายๆแหนมอีกอย่างอีกประเภท
ไม่แหนมไม่แหนมแหนมไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
หอม
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยหัวหอมใหญ่พลอยเก่งมาก
แกงหอมเบอร์
หัวหอมใหญ่พลอยเก่งมาก
ให้คุณพลอยครึ่งคะแนน
ฉันก็คือดมอะไรไม่ได้ไปเลย
จมูกเป็นอะไรอะอุ้ยเพิ่งกิน
อันนี้สามารถเอาไปป่นเอาไปป่นแล้วโรยได้
หนึ่งสองสาม
ปลาแห้ง
ผิดค่ะให้ดมอีกทีค่ะ
ปลาแห้งไม่
แกงไตปลามันคือแกงไตปลา
เออมันปลาแห้งอ่ะไม่ใช่ปลาแห้งหรอน้ำพริกแกงไตปลาสีเขียวๆม่วงๆดำๆอ่ะ
แกงไตปลา
ถูกต้องค่ะแกงไตปลาค่ะ
ฉันว่าแล้วฉันเพิ่งกิน
ไม่หนุกเลยอ่ะเหม็นเหม็นมากนี่คืออะไรเนี่ยพลอยต้องได้อีกแน่เลยอันนี้คือปลาร้าชัวร์เหม็นน่ะไม่รู้ไม่ expert ด้านนี้
อันนี้มันอันนี้มันดูเป็นน้ำพริกปลาร้าอะไร something
ปลาร้าอะไรสักอย่างพี่กุ้ยไม่ค่อยกินปลาร้าเราไม่รู้
หนึ่งสองสาม
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
ฉันไม่มีทางชนะอีพลอยแล้ววิอันนี้รู้
อุ๊ยอันนี้เจต้องรู้อยู่แล้วแหมปะโถอันนี้กูบอกเลยไวน์แดงไม่ต้องบอกเลยนะขาวหรือแดงแดง
แดงไวน์แดงค่ะจำหน่ายมาเป็นขวด
เดี๋ยวนี้เขากินไวน์แดงกินออร์แกนิกไวน์แดงออร์แกนิก
ไม่ใช่
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวสองคนค่ะ
ค่ะ
กูจะอ้วกแต่รู้
รู้
หนึ่งสองสาม
ชีส
ชีส
ชีสอะไร
บรีชีสเมื่อกี้นี้เลย
บลู ไม่ใช่บลูชีสหรอบลู
บรี
บลูชีสค่ะ
พลอยจมูกดีมากเป็นหมาหรือเปล่าเนี่ยเป็นหมาหรือเปล่า
ไม่บลู บลูชีสพี่คริสบลูชีสติดชีสกว่า
บอกไม่ถูกเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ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 
ไม่สามารถจำกัดชื่อได้อะ
มันคือผักชนิดนึงแหละ
ผักอะแต่พี่ไม่รู้ชื่อมันอะผักชีฝรั่งวะ
ใช่ดูเป็น feel นั้นพี่คริส
ผักสีเขียวที่เป็นลูกทรงแบบเนี้ยมันไม่ใช่ basil อ่ะอ่อนๆอะ
หนึ่งสองสาม
ผักชีฝรั่งผิดค่ะ
ผักชีฝรั่ง ต้นหอมอะ
ผิดค่ะไม่รู้ไม่แน่ใจเรื่องผักเฮ้ยไม่รู้เลยอ่ะเออว่ากลิ่นแม่งคุ้นมากใช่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 
อ๋อเออว่า celery จริงด้วย
อ้าว
ที่พี่อธิบายพยายามอธิบายคือใบใบแบบเนี้ยเว้ย <laughs> จริงๆจริงๆพยายามอธิบายอันนี้จริงๆ
อย่าอย่ามาอย่ามามาโต
อันสุดท้ายให้พลอยดมหน่อยพี่พีชพลอยดม
ไม่ได้กินอะไรเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย
อีกทีอีกทีอีกที
ไม่ได้กินอะไรเลย ไม่ได้กินอะไรเลยอยู่ไหนใครเอาอะไรมาให้ไม่มีอยากโกงเลยดิ เอามาเอามากินอะ
มันต้องได้กินดิมันต้องได้กิน
จักรแหลกจักรแหลกกู
ไม่ได้กินเลยโชคดีนะถ้าบอกว่าได้กินมันตุ่ตุ่เหม็นเหม็นนี่ซวยนะ
สุดท้ายก็คือคริสได้สองคะแนนเต็มสิบพลอยได้ประมาณร้อยคะแนนเฮ้ยสนุกดีเอาทำ
สองคะแนน เออ
challenge อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีไอเดียอะไรที่สามารถทำได้เขียนมา
เออ ส่งมาให้พวกเราดีกว่ามันเป็นช่วงหนึ่งไปเลยก็ได้นะมันน่ารักดีสนุกดีค่ะถ้าเกิดอยากจะให้ challenge อะไรก็บอกละกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปพิจารณาดูว่า
สามารถทำได้จริงหรือไม่
หรือไม่
น้องพิมพ์ปิ๊งเข้ามานะคะว่าน้องพิมพ์ได้เสื้อสองตัว
เย้
มีคนบอกให้ไปแบบแต่งบ้าน
มันแพงมันแพงถ้าเกิดเออเราได้สปอนเซอร์ในการแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
ก็คือถ้าได้สปอนเซอร์แต่งบ้านปุ๊บเราก็จะซื้อบ้านแล้วก็เพื่อไปทำรายการนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่